เนี่ยแก๊งเนี้ยเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
โลมนุษย์ โลโลมนุษย์
มีเป็นแถวเลย
ไปนำหน้านะ
เดี๋ยวดูนะจกตาใครคิวเยอะๆนะไอ้นั่นแหละรู้เลย
ลบ ticket ทีมตัวเอง อย่างกับเด็กโฟคิงอะวิ่งไปต่อย
เราเลวร้ายกันจังเลยเนี่ย
ยืนเรียกแบบจริงๆแบบแท็กโทเลยนะ
โดย
โอ้แล้วดูไปกันเป็นสิบคนนะตอนนั้นนะ
ตะกี้ไม่ใช่ tic tac toe แล้วล่ะน่าจะล่วงทุกคน
tic tac toe เถอะทะ
ไอ้นั่นมันเล็ง เริ่มระแวง
วิ่งตัวเปล่า
นู่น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 
ตามเลน
นู่นนู่น
แล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็น
ถือปืนมาเนี่ยพวกมึงนอนกันหมดแล้วเนี่ยสอง
ผมยิงให้มันเห็นแล้วกัน
โอ้โอ้โอ้ใครยิงใครยิง
โอ้รถบัสมาแล้วรถบัส
ยิง
อย่าโดนปืนปืน
ไอ้กดกดคลิกขวาค้างมันชูมือด้วยครับ
ใช่
แล้วรถบัสแล้ว
มันไม่เห็นแอนิเมชันครับ
มัน
ยิงยิงเออรถรถเหยียบ รถเหยียบ
รถเหยียบรถเหยียบ
กูงงอ่ะนี่อะไรกันวะเนี่ยพวกนี้ ลงยืนล้อมยืนล้อมล้อมล้อม
Squad เต็มเลยเนี่ยโอ้ my god
ซอมบี้จะแดกพวกมึง
มันใจเย็นติดปืนมัน
อ่าเดี๋ยวผมจัดการให้
ถอยถอยมาลบลบมาลบมา อย่ายิง
ยิงผมก่อนเลยเย้ย
มันมันมันลูดเลยลูดเลย
รถรถรถเรามาแล้วรถเรามาแล้ว มีใครรอดบ้างเนี่ย
เหลือครับ เฮ้ยมีมี
มีมี
โอ้ยอยู่ข้าง อยู่ข้างแทงเยอะเลยอ่ะ
คุณกันยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรากลับมาวิ่งช่วยคุณกันกันครับทุกคน
ต้องตามตามเข้าไปต้องตามเข้าไปไอ้สองสี่เก้านี่มันอาจจะแบบคุ้มกันเราได้ ผมอาจจะสื่อสารกับฝั่งนู้นจะยิงพวกนี้นะพวกนี้เป็นตัวประกันของผมอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาสักคน
เฮ้ยระเบิด
ระเบิด
งอนงางระเบิด
ใจเย็นใจเย็นดึงผมหน่อยดิ
ผมเกิดใหม่แล้ว
เนี่ยผมนอนอยู่ข้างแฮปเนี่ย